พี่น้องชาวอำเภอหัวหินได้ร่วมพิธีเททองหล่อพระสมเด็จโตพรหมรังสีณวัดสะพานขี้เหล็กค่ะ เวลา 15:09 น.วันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ที่วัดสะพานขี้เหล็กอำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ร่วมเป็นประธานในพิธีเททองหล่อหลวงพ่อโตพรหมรังสีจำลองเนื้อทองแดงโลหะ หน้าตัก 39 นิ้ว สูง 49 นิ้ว โดยมีนายธงชัยเพชรสงครามสมาชิกสภาเทศบาล นางสาววาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวหัวหินชะอำและคณะศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชนชาวหัวหิน ชาวชุมชนเขาพิทักษ์และชุมชนใกล้เคียงเข้าร่วมในพิธี โดยมีพระครูโอภาสกาญจนธรรมเจ้าอาวาสดำเนินการ มีดร.สรพลรานวลที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ประธานพิธีบวงสรวงทางศาสนาพราหมณ์ หลังจากนั้นมีการรำถวายพระแม่ธรณี รำถวายเทพเทวดา และพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ โดยดร.พระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์สำหรับพิธีเททองในวันนี้มีนางเบญจวรรณเกียรติเพชรรัตน์และคณะครอบครัวเกียรติเพชรรัตน์เป็นเจ้าภาพร่วมดำเนินการสำหรับองค์พระที่หล่อจะเสร็จภายใน 2 เดือน จากนั้นพระครูโอภาสจะนำขึ้นประดิษฐานในหอพระภายในวัด โดยงบประมาณทั้งหมดเมื่อแล้วเสร็จประมาณ 10 ล้านบาท